เทพเย่เหล่าเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนถือสมุดว่าใครเป็นเนื้อคู่ใครอะไรประมาณเนี้ยส่วน
เหมือนที่ฮ่องกง
ใช่ใช่ส่วนเทพจันทราเขาองค์ข้างบนเนี่ยค่ะเขาจะเป็นตำนานหญิงทอผ้ากับชายเลี้ยงวัวนะคะก็คือจะแบบไม่สมหวังในความรักอะไรเงี้ยเขาก็เลยจะถ้ามาขอเนี่ยก็เลยจะช่วยอำนวยอวยพรให้คนที่มาขอเนี่ยสมหวังในความรัก
เอาประสานแค่ว่าอย่างนี้อ่า โอเค ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปวัดไต้ฮงกงนะคะประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะคะเดินไป เดินไปแบบใกล้ๆนะคะอันนี้เราก็จะไปมูอีกที่หนึ่งจ้า นี่นะคะดิฉันก็ได้เพื่อนร่วมขบวนการ เจอกันในวัดนะคะมาอีกสองคนนะคะน้องเขาน่ารักมากเลย ระหว่างที่เราเดินมานะคะเราก็จะเจอวัดอะไรนะวัดคณิกาผลนะคะนี่เดี๋ยวเราต้องมาฟังน้องเขาเล่าประวัตินิดนึงนะคะ
วัดร้านนี้นะคะไอ้วัดวัดนี้นะคะประวัติวัดนี้ก็คือว่าเอ่อเป็นหญิงคณิกาหรือว่าหญิงโสเภณีในอดีตเนี่ยค่ะเขารวบรวมเงินกันเพื่อสร้างวัดนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็จะมีย่าแฟงเนาะก็คือเหมือนกับว่าถ้ามาขอความรักที่นี่เนี่ยก็จะสมหวังเพราะว่าท่านเนี่ยคือไม่เคยสมหวังเรื่องความรักมาก่อน ประมาณนี้
แต่คือมาขอเรียกสมหวัง
มาขอได้ใช่ใช่
อ่าค่ะเราตามไปค่ะ
อืม
เราต้องไปข้างหลังโบสถ์นะจ๊ะนำกันไปเลยจ้า อ๋อนี่ เป็นศาลที่อยู่แบบนี้นะคะอยู่ตรงข้างหลังโบสถ์อย่างนี้เลย นี่นะคะศาลย่าแฝก
ไปค่ะน้ำฝน เรามานักสู้ เรามาเลือดนักสู้
นะคะที่นี่นะคะอยู่ตรงข้างหลังโบสถ์เลย อาคาร ศาลย่าแฝกอ่า ตรงนี้เลยนะคะ เวลาถวายนี่ก็ก็ อ๋อต้องมีหมากพลูด้วยเธอจริงๆแล้วนะน้ำดงน้ำแดง น้ำอบ อืมน้ำเปล่านะคะ น้องเขาจะรู้เยอะจังเลยนะคะมีอีกวัดหนึ่งโผล่มาแล้วค่ะอะไรนะคะ
คือวัดหลี่ตี้เหมียวค่ะก็คืออยู่แถวเยาวราชนี่แหละเวลาไปก็คือจะควรจะเอาโคมใหญ่ๆไปหรือไม่ก็เอาเทียนคู่นะคะไปนะคะแล้วก็ไปขอ อันนี้การันตีโดยเอ่ออดีตภรรยาคุณทิมพิธาค่ะคุณต่ายชุติมา
โอ้เลิ ศอันนี้คือก็คือไปขอคู่เหมือนกัน
ไปขอคู่เหมือนกัน
อา
แต่ว่าไป่ขอที่ไหนก็ตามต้อง brief ให้ตรงและอย่าลืม introduce ตัวเองกับเทพก่อน
อ่า
เพื่อความปัง
introduce ในการทำงานนะลูก
บอกชื่อนามสกุลใช่ไหมคะแล้วก็บอกวันเกิดแล้วก็บอกที่อยู่นะคะอยู่บ้านหรืออยู่คอนโดอยู่ที่ไหนมากกว่ากันอ่ะบอกที่นั่นนะคะเขาจะได้ชี้ จี พี เอส ให้ถูกว่าที่ไหน
อ่ะเรียกว่าปักหมุดปักหมุดให้ถูกว่าคนคนนี้แหละเนอะอ่าโอเคค่ะนะคะเราเดินมานิดเดียวนะคะติดเป็นวัดใต้ตกงศาลไต้ตงกง อยู่ติดกับ วัดเมื่อกี้เลยนะคะ อยู่ติดกันเลยเดินมาแบบไม่กี่ก้าวนี่ก็คือแบบถึงเลยจ้ะ
ไม่มันต้องไหว้ตาม
จุดธูปแปดดอกลิเทียนหนึ่ง
step นะคะ มันต้องไหว้ต้องไหว้ ทีกงเพื่อเปิดเปิดเปิดทางก่อน
พอเราจุดธูปจุดเทียนเสร็จแล้วนะ เราก็เริ่มด้วยการปักเทียนก่อนนะจ๊ะ แล้วเราก็ไปไหว้ฟ้าดินตรงจุดข้างหน้ากัน ตรงจุดข้างหลังนี้
ที่เราจะมาไหว้เทพจีนนะคะ เราจะต้องไหว้ทีกงก่อนหรือว่าเป็นเจ้าที่นะคะ เพื่อขอให้เขาเปิดทางให้เราว่าพรที่เราขอวันนี้จะได้สำเร็จสมดังปรารถนานะคะ
แล้วก็เอาออกมาปักแค่ห้า
อ่ะห้าดอกค่ะตรงนี้ทีกงใช่แล้วเดี๋ยวค่อยสามดอกปักตรงกลางข้างใน
ห้าดอกตรงนี้โอเค โอเคค่ะ จัดไปค่ะ หลังจากที่เราไหว้ ฟ้าดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาไหว้ตรงจุดตรงกลางนะคะ เพื่อที่จะขอพรนะคะ ที่เราปรารถนา นะคะ เราก็เข้ามา จุดบริเวณด้านในแล้วค่ะ นี่นะคะ ในวัดไถ่ตกไถ่ทกกงในแห่งนี้นะคะ ก็จะมีองค์เทพเจ้าเล็กๆนะคะ ที่อยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ ก็จะมีองค์เทพจันทรา แล้วก็จะมีองค์อีกองค์หนึ่งเป็นองค์องค์เทพเย่เหลา อันนี้คือเป็นเหมือนกับที่ฮ่องกง เดี๋ยวต้องให้น้องอธิบาย
คือเทพเหล่านี้ค่ะเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนถือสมุดว่าใครเป็นเนื้อคู่ใครอะไรประมาณเนี้ยส่วน
เหมือนที่ฮ่องกง
ใช่ใช่ส่วนเทพจันทราเขาองค์ข้างบนเนี่ยค่ะเขาจะเป็นตำนานหญิงทอผ้ากับชายเลี้ยงวัวนะคะก็คือจะแบบไม่สมหวังในความรักอะไรเงี้ยเขาก็เลยจะถ้ามาขอเนี่ยก็เลยจะช่วยอำนวยอวยพรให้คนที่มาขอเนี่ยสมหวังในความรักประมาณนี้
อ่า
ก็ขอสององค์
โอเค คือง่ายๆก็คือที่มาที่นี่นะคะ ขอสององค์นี้เท่านั้นนะคะ เอาประสานแค่ว่าอย่างนี้ อ่า โอเค นะคะ วันนี้เราก็บอกแล้วว่าเป็น เป็น อี พี ที่มามูเรื่องขอผู้โดยเฉพาะนะคะ ที่วัดไตรทกงนี้นะคะ ก็คือให้มาขอเรื่องสุขภาพนะคะ วัดนี้เวลาเรามาวัดไหนนะ เราก็ควรที่ต้องทำการบ้านนิดนึงว่าแต่ละวัดนี้นะคะ เขา มาขอพรกันเรื่องอะไรนะคะ มาขอพรให้ถูกจุดนะคะ นี่
นี่ก็จะมีมูลนิธิปอเต็กตึงสามารถแบบว่า บริจาคโลงศพได้หรือว่าผ้าดิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้เขียนใบ
อ๋อ อยู่ในนี้เลย อยู่ที่นี้เลย
อยู่ในนี้เลยอยู่ที่นี่เราอยู่ตรงนั้นค่ะตรงนู้น
อ๋อ
ใช่เข้าประตูมาอยู่ด้านขวามือ
โอเค ใครอยากจะมาบริจาคโลงศพนะคะ นอกจากวัดหัวลำโพงแล้ว ก็คือมาบริจาคที่นี่ได้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ พอลีนจะพาไปทำพิธีตัดกรรมที่วัดสุทัศน์กันนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะยังไม่ทราบนะคะ ว่าที่วัดสุทัศน์เขามีพิธีตัดกรรมให้เราทำได้ทุกวันเลยนะคะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พอลีนด้วยนะคะ มาทำพิธีตัดกรรมนะคะ ที่วัดสุทัศน์นี้เขาก็มีพิธีตัดกรรมกันทุกวันนะคะ